สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ บอกถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้ ข้อที่สองเขียนสรุปสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เป็นแผนผังความคิดได้ ข้อที่สามมีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนกันสักเล็กน้อยนะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะนักเรียน ข้อหนึ่งจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นนะคะ ชุมชนมีคนมากขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดการแข่งขันในการประกอบอาชีพ ใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น เช่น ที่ดิน แหล่งน้ำ และอาจก่อให้เกิดปัญหาชุมชนแออัดนะคะ ข้อสอง ความเจริญทางเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา เช่น เครื่องจักรนะคะ ใช้แทนแรงงานคนและแรงงานสัตว์ในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม มีระบบการคมนาคมขนส่งที่ทันสมัย ทำให้คนในชุมชนได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น มีการย้ายถิ่นไปอยู่ในบริเวณที่มีความเจริญมากกว่าถิ่นเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ จากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ในอดีตนะคะ การทำนาทำสวน การผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ ทำกันในครอบครัวนะคะ เพื่อเลี้ยงคนในครอบครัวและชุมชนเท่านั้นนะคะ ต่อมาการผลิตขยายตัวเป็นการผลิตเพื่อการส่งออกนะคะ มีการขยายและปรับปรุงการทำงานเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เป็นจำนวนมากนะคะ เกิดอาชีพรับจ้างทำงานในไร่นา ในโรงงานอุตสาหกรรม รับจ้างขนส่งสินค้านะคะ มีการก่อสร้างขนาดใหญ่ เช่น การสร้างเขื่อน ทำให้ชุมชนมีผลกระทบนะคะ อาจถึงกับต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ มีการสร้างถนนเข้ามาในชุมชนนะคะ ทำให้ชุมชนน่ะติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกนะคะ ข้อที่สี่ ความก้าวหน้าด้านการสื่อสารนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีนะคะ ด้านการสื่อสารได้เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ทำให้คนต่างพื้นที่สามารถรับรู้ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะคะ สมัยก่อนการติดต่อสื่อสารกันเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ และการคมนาคมก็ไม่สะดวกด้วยนะคะ ปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ทางเทคโนโลยี มีการนำเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการทำงานนะคะ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ทำให้ติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูคำถามทบทวนนะคะ คำถามคือปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันได้แก่อะไรนะคะ คำตอบนะคะก็คือจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ความเจริญทางเทคโนโลยี การพัฒนาเศรษฐกิจและความก้าวหน้าด้านการสื่อสารนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันนะคะนักเรียน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ข้อที่สาม การพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ในอดีตนะคะ การ ผลิตนะคะทำกันในครอบครัว เพื่อพอยังชีพ ต่อมาการผลิตขยายตัวเป็นการผลิตเพื่อการส่งออกนะคะ มีการขยายและปรับปรุงการทำงาน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เป็นจำนวนมากขึ้น และเกิดการก่อสร้างขนาดใหญ่ทำให้ชุมชนนะมีผลกระทบต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ข้อสี่ ความก้าวหน้าด้านการสื่อสารนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีนะคะ ด้านการสื่อสารได้เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ทำให้คนต่างพื้นที่เนี่ยสามารถรับรู้ข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งต่างจากสมัยก่อน การติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบาก การคมนาคมก็ไม่สะดวกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูการมอบหมายงานในวันนี้นะคะ การมอบหมายงานในวันนี้ให้นักเรียนเขียนสรุปสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นแผนผังความคิดนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ